ชื่นชม ได๋ สรยุทธ คุณตัน เรียกได้ว่าเป็นการรวมตัวทำความดีของคนบันเทิง ร่วมมือปรับปรุงตึกเก่า เปิดเป็นศูนย์พักคอยผู้ป่วยฉุกเฉิน จากยอดสถิติการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่พุ่ง ที่พุ่งขึ้นสูงในทุกๆวัน ทำให้สถานการณ์ยังคงน่าเป็นห่วง ทั้งคนเบื้องหน้าและเบื้องหลังต่างร่วมตัวกันช่วยเหลือผู้ประสบภัยกันอย่างท่วมท้น และล่าสุดได้มีการช่วยเหลือครั้งใหญ่อีกครั้ง หลังดูข่าวแล้วรู้สึกหดหู่อย่างบอกไม่ถูก โดยคุณตันภาสกรทีได้โพสต์ภาพลงผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อมระบุข้อความว่า ดูข่าวแล้วหดหู่ ถามตัวเองว่าจะนั่งเฉยๆ หรือจะลุกขึ้นมาทำอะไร ผม คุณสรยุทธ น้องไดไดอาน่า หมอแลบแพนด้า ทั้งนี้ยังเผยอีกว่า เลยคิดว่าจะปรับปรุงตึกเก่าของผมเป็นศูนย์พักคอยสำหรับผู้ป่วยเตียงฉุกเฉิน ตึกเวดดิ้งพลาซ่า ทางเข้า อาร์ ซี เอ ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ที่เคยใช้เปิดเป็นคลินิก น่าจะรับคนไข้ได้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ คน ใช้ได้ช้าสุดไม่เกินต้นสิงหาคม หลังผ่านการรออนุมัติจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว งานนี้ถึงกับมีคอมเมนต์ทะลักแสดงความชื่นชมความมีน้ำใจที่หลั่งไหลมาแบบไม่ขาดสายในครั้งนี้ อีกทั้งยังกล่าวขอบคุณแทนผู้ป่วยจากหัวใจอีกด้วย และทางด้านสรยุทธเองได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยมีภาพคลิปวิดีโอและภาพตึกที่กำลังมีการปรับปรุงเพิ่มเติม โดยระบุข้อความว่า ศูนย์พักคอยจิตอาสาอาจจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ขอบคุณตันภาสกรครับ